สวัสดีครับทุกคนขออัดแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวิดีโอสักครู่นะครับ เสียงมีบางช่วงขาดหายไปนะครับ อ่านะครับวิดีโอนี้นะครับก็จะลองนะฮะแนะนำคำสั่งนะครับ Replace Face นะครับใน Synchronous Modeling นะครับคำสั่งนี้เลยนะครับ อ่า นะครับมาดูหน้าที่ของคำสั่ง Replace Face กันนะครับ ก็ หน้าที่มันก็ตรงกับชื่อเลยก็คือแทนที่ผิวนะครับ มันสามารถแทนแบบไหนได้บ้างนะครับ รูปแบบแรกนะครับก็คืออย่างเช่นบริเวณตรงนะครับหน้าแปลนนะครับระหว่างนะครับหน้าแปลนตรงบริเวณเมาส์ผมตรงนี้นะครับกับหน้าแปลนนะครับบริเวณซีกขวามือ นะครับผมต้องการให้ซีกซ้ายเนี่ยสูงเท่ากับซีกขวานะครับ ซึ่งทั้งสองซีกเนี่ยเป็นผิวระนาบทั้งคู่นะครับ ผมก็เลือกนะครับผิวที่เป็น Original Face Replacement Face เนี่ยผมเลือกผิวนี้นะครับผิวจะเท่ากันพอดีนะครับ หรือเราสามารถ offset เพิ่มระยะได้นะครับอย่างเช่นผมต้องการ offset เพิ่มระยะนะครับสักสองมิล นะครับหรือเป็นศูนย์เท่าเดิมนะครับ หน้าที่ที่สองนะครับบริเวณ บางทีนะครับระหว่างเราเขียนงานเนี่ยนะครับมันมีผิวที่นะครับเป็นผิวในลักษณะลักษณะเดียวกันอย่างเช่นนะครับผิวที่ผมไฮไลท์ผิวนี้กับผิวนี้ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันจะต้องเป็นผิวที่ เป็นผิวเดียวกันนะครับเป็นผิวระนาบเหมือนกันด้วยนะครับสูงเท่ากัน นะครับผมก็ทำการจอยผิวด้วยคำสั่ง Replace Face นะครับผมเลือก Replacement Face ผิวนี้ นะครับ คราวนี้ต่อมาก็คือผิวด้านข้างนะครับด้านข้างก็คือสองผิวนี้นะครับผมก็เลือกผิวหนึ่งนะครับแล้วก็ผิวสองนะครับแล้วก็ apply อ่า นะครับหน้าที่ของมันก็คือเป็นการนะครับรวมผิวก็ได้นะครับปรับระดับความสูงนะครับก็ได้ คราวนี้มาดูนะครับรูปแบบนี้กันนะครับ ชิ้นงานนะครับของเรานะฮะก็คือของเดิมเนี่ยชิ้นงานด้านบนนะครับเป็นผิวระนาบนะครับตรงๆนะครับแล้วก็มีผิว surface ที่เป็นนะครับผิวทรงโค้ง นะครับผมต้องการเป็นผิวระนาบด้านบนของชิ้นงานนะครับ solid ก้อนนี้นะครับให้โค้งตามผิวด้านบน นะครับเราลองนึกถึงว่าถ้าเกิดเราไม่มีนะครับคำสั่ง Replace Face เนี่ย เราอาจจะจำเป็นจะต้องลบเป็นนะครับบริเวณตรงนี้ทิ้งทั้งหมดก่อน นะครับยืดเนื้อไปทั้งหมดนะครับ trim นะครับด้วยผิว Surface trim ด้วยผิว Surface เสร็จกลับมาใส่ blend อีกรอบหนึ่งอ่านะครับ แต่คราวนี้มาดู Replace Face กันนะครับจะทำให้วิธีนี้นะครับง่ายขึ้นนะครับผิว Original Face นะครับ Replacement Face นะครับ อ่านะครับก็คือโปรแกรมจะทำการแทนที่ผิวนะครับตาม orientation ของผิวที่เรานำมาแทนที่เลย ข้อสองนะครับก็คือนะครับพวกผิว blend เนี่ยนะครับก็จะยืดตามไปนะครับ ในนะครับตำแหน่งที่นะครับถูกแทนที่ผิวไปด้วยนะครับ อันนี้ก็นะครับสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะครับ